มาแล้วค่ะนัตโตะ Day2 นะคะทุกคน คือวันนี้ลี่ไปทำงานใช่ปะมีแต่คนแบบว่าอย่าลืม Day2 นะ อย่าลืม Day2 นะ คือแบบดู Day1 ไปแล้วทุกคนแบบติดใจกับอาการหมอปลาของลี่นะคะ แล้วก็กลัวว่าลี่จะไม่ทำ Day2 ต่อแต่ว่าลี่รับปากไว้แล้วลี่ เหม็นขี้หมา แต่ว่าลี่รับปากไปแล้วลี่ก็จะทำตามแน่นอน 100% แกลี่ไม่ค่อยชอบแบบผิดคำพูดอะ เหม็นขี้มากแก แต่ว่าวันนี้ลี่จะแบบว่าเอามาใส่กับข้าวสวย แล้วก็เป็นไข่เนาะ ข้างล่างเป็นไข่คนแล้วก็ข้างบนเป็นไข่ดาว มันน่าจะโอเคขึ้นนะ แล้วก็เทลงไปเป็นข้าวแบบนี้ กินไม่ได้เลยอ่ะ หน้าตาน่ากินเนาะ หน้าตาแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นใดๆ น่ากินมาก แต่มันเหม็นอะ ลองชิมแบบใหม่แบบสับไม่เคยกินเหมือนกันแบบข้าว แบบนัตโตะกับข้าว โอ้ยเหม็น มันกินง่ายขึ้น มันไม่แหยะคือเมื่อวานที่แบบ เหมือนจะอ้วกอ่ะ มันแหยะๆอะไรเงี้ย มันกลืนไม่ลงอ่ะ แต่นี่มันเหมือนมันกินง่ายขึ้น แต่ว่าก็ไม่กล้าพูดเยอะเนาะ เพราะว่ากินคำแรกไป เพราะว่ากินคำแรกก็กินได้ นี่จะลองแบบคลุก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 ไปเลยนะ กินไม่ได้เลย กินน้องบ่ได้เลยอ่ะ อีกต่อ กินง่ายขึ้นนะ มันหอมหอมไข่อ่ะ แต่เมื่อกี้เราตักโดนนัตโตะไหมวะ นี่นะคะ ยืดแบบนี้เลย โอเคนะ ถ้าแบบใครที่พอจะกินขมได้อะเรียกว่ามันโอเค เหมือนกลิ่นน้องเขามันแบบ เรียกอาจจะเริ่มชินแล้วมั้ง เหมือนกินไปประมาณคำสองคำแล้วมันเริ่มชิน เหมือนแบบ ถ้าเราดมปลาร้าอย่างเดียวเราจะเหม็น แต่ถ้าเรากินเราจะอร่อยอะไรเงี้ย feel นั้นนะ ลี่เดานะ ประมาณนั้น แต่เวลาที่ตักนัตโตะมาเยอะๆอะมันแบบ มันก็ยังจะกระเดียบที่คออะไม่รู้เป็นเพราะแบบ ระหว่างใจจากเมื่อวานหรือเปล่าจาก day one หรือเปล่าแต่แบบ มันต้องใส่ข้าวเยอะกว่านี้หรือเปล่าวะ อันนี้ที่ตักข้าวมันน้อยอะ แต่มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยเมื่อวานแบบมันทั้งเค็มมันทั้งขมอะแต่พอมันมีข้าวมามันก็แบบความเค็มก็เจือจางลงด้วยมีไข่มันก็หอมด้วยอะไรเงี้ย คือมันก็พอกินได้แต่มันไม่ได้แบบว่าอร่อยต้องกินอะวันเนี้ยสำหรับเมนูนี้นะ นี่รู้สึกเลี่ยนนะเดี๋ยวลี่ขอแบบ ลองเอาพริกสดมากินด้วยลองดูนะ เผื่อมันจะแบบ อร่อยขึ้น แต่เริ่ม มันแบบ พอเรากินไปสักพักนึงอะกลิ่นมันเริ่มแบบทำปฏิกิริยา กลิ่นมันเริ่มแบบทำปฏิกิริยากับเราอะแล้วมันแบบ มันบอกไม่ถูกอะมันจะกระเดียบอะลองกินคู่กับพริก ดูสิ พริกกับพริกเรียกว่าไม่เข้า แต่มันเหมือนแก้เลี่ยนได้นะแต่มันก็ไม่ได้เข้าขนาดนั้นนะ ต้องกินกับอะไรวะ แต่มันดีขึ้นวันนี้มันดีขึ้นจริงๆถึงจะแบบ น้ำตาจะรื้นอยู่ก็ตาม แต่มันดีขึ้น มันมาเป็นครั้งคราวอะอาการอะแบบ วันนี้ไม่มีเพื่อนช่วยด้วยสิคือมันกลิ่นมันตีอยู่ในแบบ เวลาเราหายใจออกอะ กลิ่นมันจะอยู่ไปในระหว่างมันจะอยู่ระหว่างแบบปากกับจมูกอะอธิบายไม่ถูก โอ๊ย ขนลุกมาก ขนตั้งเลยอะ คือมันเหมือนเมื่อวานอะที่แบบ คำแรกๆมันได้อะ แต่คำหลังๆมันแบบ กลิ่นมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะ ลองใส่ซอสพริก เอ้ย ลองใส่ซอสดูสิ จะเข้าไหมลี่มีซอสพริกกับแม็กกี้อะลองดูแล้วกันว่าแบบ จะเข้าไหม ขอลอง ใส่แม็กกี้ก่อน มันอาจจะแบบดีขึ้น เพราะว่ามันมีไข่ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย อืม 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 ใส่แม็กกี้แล้วดี เพราะว่า คือไอ้ถั่วเนี้ยมันเป็นกลิ่นถั่วที่แบบมีกลิ่นเหม็นนะสำหรับลี่นะ มันเป็นกลิ่นเหม็นแต่ว่า แม็กกี้อ่ะคือลี่ชอบอยู่แล้วด้วยแล้วเอามาใส่มันเป็นกลิ่นถั่วคล้ายๆกันแต่มันเป็นกลิ่นถั่วหอมอ่ะ แล้วมันก็มากลบกลิ่นถั่วของนัตโตะ ได้ดีนะสำหรับลี่ลี่รู้สึกว่า กินง่ายขึ้น กินกับแม็กกี้รู้สึกว่ากินง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้วย เดี๋ยวลอง กับซอสพริกดู ว้าย ซอสพริกก็ทำให้กินง่ายขึ้น ไม่รู้แล้วแบบ ถ้าเรากินกับอะไรที่มันมีกลิ่นอะ ซอสพริกก็จะมีกลิ่นเป็นของตัวเองนึกออกปะแม็กกี้ก็จะมีกลิ่นเฉพาะของแม็กกี้แต่พอเอามากินอะ คือกลิ่นที่เฉพาะตัวของแต่ละอย่างอะมันช่วยกลบ คือมันไม่รู้กลบจริงหรือเปล่าแต่มันแบบ มันทำให้ดีขึ้นอะมันรู้สึกอร่อย อร่อยเลยนะใช้คำว่าเราแต่ว่าแบบไม่ได้อร่อยแบบว้าวอร่อยอยากกินอย่างเงี้ยแต่มันอร่อยอะ คือมันกลายเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับที่เรากินไข่กับซอสพริกกินไข่กับแม็กกี้นี่แหละแต่ว่ามันจะมีความมัน ของนัตโตะเพิ่มเข้ามามันแบบ มันนัวๆแต่เราอะต้องอย่าไปฝังใจกับนัตโตะเมื่อวานเว้ยคือเมื่อวานมันทำเราแย่อะแล้วแบบ พอเรามากินอย่างเงี้ยพอมันมีกลิ่นตีมาเราแบบมันเป็นกลิ่นของความทรงจำอะแล้วมันก็รู้สึกแบบ ขึ้นมานึกออกปะ แต่ที่โอเคนะ เดี๋ยวใส่เพิ่มดีกว่า โอ้ยแต่วันนี้โอเคขึ้นนะถึงจะแบบมีอาการหมอปลาขึ้นมานิดบ้าง แต่วันนี้โอเคขึ้นกว่าเมื่อวาน ถ้าแบบใส่ข้าวเยอะกว่านี้อาจจะ ดีขึ้นอีกด้วย โอเคเลย โอเคเลยโอเคเลย กินหมดเกลี้ยงเลยทุกคน เริ่มรู้ทางแล้วว่าการกินนัตโตะมันแบบทำยังไงถึงจะอร่อยขึ้น ถึงลี่จะแบบว่าไปหาข้อมูลมาแต่แบบ เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราอะจะชอบแบบไหนนึกออกปะเออก็แบบพยายามจะลอง เพราะว่าช่องนี้คือช่องลี่ลองกินลี่ก็จะพยายามลองอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำวันนี้ดีใจมากที่แบบว่าคุ้นชินกับนัตโตะนิดนึง เริ่มคุ้นชินกับนัตโตะนิดนึง ซึ่งกินไปวันแรกอะรู้เลยว่ามันดีจริงๆอย่างที่เขาว่าเออ คือระบบขับถ่ายมันดี มันดีเลย มันไม่ได้เหมือนกับอาการถ่ายท้องเสียถ่ายแบบสุขภาพแย่อะเออลี่ถ่ายแบบ2รอบ ปกติตอนเช้าลี่แบบถ่ายอยู่แล้วใช่ปะ แต่เมื่อวานกินเข้าไปก็คือกลับมาตอนเย็นอ่ะก็คือถ่ายไปอีก2ก็คือเมื่อวานถ่าย3รอบ เออแล้วมันรู้สึกสบายท้องอ่ะเป็นการถ่ายที่มันสบายท้องโล่งท้องบอกไม่ถูก มันโอเคมากทุกคนเดี๋ยว ไว้เจอกัน day 3 นะคะ วันนี้ day 2 คือแบบ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย